เนี่ยเราให้เวลากับการทำ YouTube ไง
อีกสิบเจ็ดวิครับ
เราก็เลยทำยังไงก็ได้ไม่ต้องมีข้ออ้าง แม้กระทั่งแพงเราก็ถ่ายรายการได้
You know just what you do, you do to me.
สุขกลมกล่อมแหมวันนี้ก็กลมกล่อมมากเพราะว่าพี่จะมาพูดเรื่องของการใช้ข้ออ้างว่าไม่มีเวลาเนี่ยอันเนี้ยเป็นข้ออ้างยอดฮิตมากเลยเราชอบอ้างนะว่าไปนะอะไรคือไม่มีเวลาคือไม่เข้าใจคำนี้เราเอาไว้อ้างจริงๆคือจริงๆแล้วทุกคนมีเวลานะเหมือนพี่อย่างเงี้ยวันนี้มาออกกำลังกายก็เลยมาให้ดูว่าจริงๆคนเราเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีเวลานะเราอะไม่ให้เวลาเราต้องใช้คำนี้ใช้คำไม่ถูกไม่ใช่ไม่มีเวลาไม่มีเวลามันคือไม่มีจริงๆเมื่อก่อนก็เวลาไม่ไม่ไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหมเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกเลยดีกว่าเนาะเวลาเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยมันก็คือว่าเราอะ ก็อาจจะมีการบอกกับตัวเองเอาลืมกาแฟกลับไปเอากาแฟก่อน เราอาจจะบอกกับตัวเองว่าเราอะไม่มีเวลาเลยเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่ ยุ่งมากเลยทำงานเยอะไม่มีเวลาให้กับการออกกำลังกายเลยจะให้ฉันมาออกกำลังกายเหมือนคนอื่นก็คงทำไม่ได้หรอกอันนี้เป็นข้ออ้างเพราะอะไรเพราะว่าอันนี้วันนี้น่าสดเลยนะเพราะว่าพี่มองแบบนี้นะพี่มองว่าคนเราอะถ้าสมมุติว่าเราอะอยากจะให้เวลากับอะไรเราสามารถทำได้อุ้ยตรงนี้แสงสวยอะฉันอัดตรงนี้ดีกว่านะนี่ตอนนี้พี่อยู่ที่ฟิตเนสนะคะก็ทุกวัน จันทร์พุธศุกร์พยายามที่จะหาเวลาให้กับตัวเองในการออกกำลังกายเนาะก็ถามว่าทำสำเร็จไหมพี่ว่าพี่ก็ฉันถอยหาแสงหน่อยดีกว่าเนาะ พี่ว่าพี่ก็ทำสำเร็จในในส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่า พี่วางตารางแล้วก็รู้ตัวไงว่าเป็นคนที่วินัยอาจจะไม่ไม่มีวินัยกับเรื่องนี้มากก็เลยเอาเทรนเนอร์มาคุมเทรนเนอร์จะได้เป็นคนแบบคอยกระตือรือร้นเราว่าพรุ่งนี้กี่โมงอะไรยังไงซึ่งก็ได้ผลดีต่อร่างกายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะคะไอ้เรื่องของคำว่าไม่มีเวลาเราต้องเลิกพูดเราใช้คำนี้แทนนะทุกคนนะไม่ให้เวลาโอเคไหมไม่ให้เวลากับสิ่งไหนก็บอกไปแต่อย่าอ้างว่าไม่มีเวลาอันนี้ไม่ดี อ่าตอนนี้เรามาที่ห้องร้อนนะวันนี้เขาน่าจะจัดเราหนักแหละเทรนเนอร์อ่ะเพราะว่าเขารู้ว่าเรากินเยอะ พี่ค่อนข้างกินเยอะช่วงเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูซิวันนี้นางจะให้ทำอะไรบ้าง ก่อนจะออกกำลังกายนะคะก็ต้องเริ่มด้วยนี่กาแฟดำอันนี้คือเทรนเนอร์เขาสั่งไว้ไม่ให้กินกาแฟนางอยู่ด้านหลังอย่างนางจะสิงฉันอยู่แล้วนะคือต้องดูว่าอันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะเป็นอะไรก็ต้องรักสุขภาพนิดนึงแต่ว่าก็แอบมีกาแฟนมมานะแต่ว่าจะกินหลังออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายสดชื่นคือถ้าเรายังคงอยากกินก็กินได้แต่เราต้องรู้ตัวเองนะคะ เธอมองอะไรฉันเหรอ นั่นแหละอย่างที่บอกทุกคนนะนะก่อนที่จะไปออกกำลังกายนะจะขอฝากไว้นะคะสำหรับคนที่บอกว่าไม่มีเวลาให้เลิกเลิกก่อนเลิกอ้างอันนี้ก่อน ทุกคนมีเวลาเท่ากันหมดมันอยู่ที่เราจะวางแผนเวลาของเรายังไงวันนี้อยากจะให้ข้อคิดไว้นิดนึงว่าเวลาที่เราอ้างว่าเราไม่มีเวลาเราจะรู้สึกว่าตัวเราปลอดภัยมันคือการสร้าง safe zone ให้กับตัวเองนะแต่นั่นไม่ใช่สิ่งดีนะคะเหมือนกับวันนี้มีคนบอกว่าแม่หนูอยากดังเหมือนแม่จังเลยอะแม่หนูอยากมีตัวตนบนโลกออนไลน์แม่ค่ะหนูอยากทำ TikTok หนูต้องทำลูกหนูจะไม่ต้องมาถามแม่หรือไม่ต้องมาอยากอย่างเดียวทำเลยค่ะแต่ประเด็นคือคนมักพูดพอพี่บอกว่าให้ทำลงคลิปนะวันละสามคลิปแม่หนูไม่มีเวลาเลยอะมีเธอมีเวลาแต่ว่าเธออ้างเธอไม่ได้ให้เวลาเธอไม่ได้ตั้งใจถ้าเธอตั้งใจเธอมีเวลาอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะเรื่องนี้นะพี่เรียนรู้กับตัวพี่เองเลยว่าเมื่อเราอ้างบ่อยๆว่าเราไม่มีเวลาชีวิตเราจะจัดสรรอะไรไม่ได้เลยค่ะแต่เราต้องเลิกอ้างเมื่อเราเลิกอ้างเราจะมีเวลาให้กับทุกอย่างในชีวิตเพราะฉะนั้นนะวันนี้เปลี่ยนคำว่าไม่มีเวลาเป็นคำว่าไม่ให้เวลาดีที่สุดเลิกอ้างก่อนไปเดี๋ยวฉันไปออกกำลังกายแล้วเธอไปดูฉันจะออกอะไรบ้างวันนี้
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me?
การออกกำลังกายเนี่ยนะข้อดีของมันก็คือว่า เราสามารถที่จะบอกตัวเราเองได้ว่าไหวหรือไม่ไหว แต่เราอ่ะจะไปต่อหรือไม่ไป ถ้าเราไม่ไหวแต่ใจเราสู้แล้วเราไปต่อ นั่นหมายถึงว่าเราใช้ในการทำอะไรในชีวิตได้หมดเลยนะสมมุติว่าชีวิตเราอ่ะกำลังท้อใช่ปะ เราก็ไม่ต้องไปอ้างว่าเราไม่ไหวเพราะจริงๆอ่ะมนุษย์อ่ะต่อให้ไม่ไหวถ้าใจเราบอกว่าไหวเราคือไหว ใช้ทักษะนี้เลยนะคะทุกคนจริงๆการออกกำลังกายมันดีมากนะ เหนื่อยแต่เราต้องสู้ <sighs> ต้องมีเป้าหมายนะคะ หล่อมากเทรนเนอร์หล่อมาก
ปิดเนี่ยปิดแมสไว้
ใช่
ถ้าเปิดมาสวยมาก
จริงๆแล้วภายใต้แมสนี่เป็นดารานะเราบอกไว้ก่อนเป็นดาราดัง
ดารา ดาราตลกหรือว่าดารา
ดาราลิเก หยาดเหงื่อแรงงาน เออ โค้ชโหดมากนะคะเขาชื่อว่าโค้ชวินค่ะ เท่าไหร่แล้วคะ โอ้โห ครึ่งทางที่เจ็บปวด
เราต้องบอกใจเราว่าเราไหว นับถอยหลังให้หน่อยค่ะ
นำถอยหลังครับที่หนึ่งพักครับ
อ๋อ พอทำสำเร็จก็จะรู้สึกว่าสำเร็จ
ห้า
ต้องฝึกไว้นะทุกคน ออกกำลังกายนี่มันได้หลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่ได้แค่ บางคนออกกำลังกายคือแต่งตัวมาแฟชั่น ถ่ายรูป เหงื่อไม่ออกเลยแล้วก็กลับบ้าน อันนี้ไม่เอานะ อันนี้ออกกำลังกายจริงๆ ดูแต่งตัวดิ ไม่ไม่เคยมีแฟชั่นในการออกกำลังกาย เพราะว่าเป้าหมายไม่ได้มาอวดไง ออกกำลังกายจริง ๆ ถ่ายรูปลงยังน้อยเลย เพราะว่าถ้าเรามีเป้าหมายที่เราจะทำอันนี้จริง ๆ อ่ะ มันไม่ใช่การถ่ายรูปอวด เราต้องเลิกก่อน เลิกเลิกเลิกนิสัยแบบว่าทำทุกอย่างเพื่ออวดอ่ะ อันนี้ต้องเลิกก่อน ไม่งั้นเราจะทำอะไรไม่สำเร็จ อย่าลืมนะคะ วันนี้สิ่งที่เราพูดกันก็คือ topic ว่าเราจะไม่พูดคำว่าอะไร ไม่มีเวลา เราต้องใช้คำว่าไม่ให้เวลา เวลามีคนบอกว่าทำไมถึงไม่ทำออนไลน์ ยังไม่ให้เวลากับเรื่องนี้เท่าไหร่ค่ะ อย่าไปพูดว่าไม่มีเวลาค่ะ มันคือข้ออ้างของคน ของคนที่
One, two, three.
ของคนที่อะไรคะ มันคือข้ออ้างของคนที่แบบ มันเป็นข้ออ้างอ่ะ มันไม่ควรอ้าง เวลาเราไม่ทำอะไรอย่าบอกว่าเราไม่มีเวลาค่ะ บอกว่าเราไม่ให้เวลา
อีกยี่สิบสามครับ
เนี่ย เราให้เวลากับการทำ YouTube ไง
อีกสิบเจ็ดวิครับ
เราก็เลยทำยังไงก็ได้ ไม่ต้องมีข้ออ้าง แม้กระทั่งแพงเราก็ถ่ายรายการได้
ดีครับ แปดวิครับ
แปดวิ
อีก อีก ครับครับ
เย่ สำเร็จที่สุด
อย่าลืมนะคะ ฝากกดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง CEO ปากตลาดด้วยนะคะ วันนี้สุขกลมกล่อมหวังว่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะ และเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะคะ ว่าครั้งหน้าจะมีความสุขอะไรมาฝากกันค่ะ